เด็กวัดเสเพล บุคคลสำคัญหลายคนในประเทศไทยเรา ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านเคยผ่านการเป็นเด็กวัด เคยกินข้าวก้นบาตรต้องจากบ้านเกิด จากอ้อมอกพ่อแม่มาเป็นศิษย์หลวงตาเพื่อโอกาสทางการศึกษาในเมืองใหญ่ และสิ่งที่เด็กวัดจะได้ติดตัวไปนั่นก็คือความภาคเพียร ความมีระเบียบวินัยและการช่วยเหลือตัวเอง จึงมีเด็กวัดจำนวนไม่น้อยที่เติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ได้ดีมีอาชีพและการงานที่เป็นที่ยอมรับในสังคม แต่ก็มีเช่นกันกับบางคนที่หลงทางอย่างน่าเสียดาย ดังเรื่องราวของชายผู้นี้ ทรัพย์สินเงินทองหรือของมีค่าต่างๆ ใครก็อยากได้เป็นเจ้าของทั้งนั้น ทำมาหาเงินแทบตายก็เพื่อสนองตอบความต้องการของตัวเอง บางคนเกิดมาโชคดีหน่อยก็ไม่ต้องทำงานมากมาย อยากได้อะไรพ่อแม่จะหามาให้ แต่คนที่เกิดมามีวาสนาน้อยหรือไม่มีเลย นี่สิต้องลำบากดิ้นรนสารพัดกว่าจะได้สิ่งที่ตนเองปรารถนาสักชิ้น เหมือนอย่างผมเกิดมาทั้งทีก็เอาคำว่าคนจนติดมาด้วย พ่อแม่อยู่ในสลัมมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ถ้าช่วงไหนมีงานก็ดีหน่อย กินข้าวอิ่มทั้ง3 มื้อ แต่ถ้าไม่มีใครจ้าง1 วันกินข้าวมื้อเดียวก็หรูแล้ว ผมซึมซับความเป็นอยู่อย่างนี้มา จนกระทั่งเข้าวัยเรียนที่แก่เกินเกณฑ์ไปประมาณ3 ปี พี่หมี ไอเดชมันเลยวัยเรียนมาหลายปีแล้วนะพี่ ทำไมยังไม่ส่งมันไปโรงเรียนอีกล่ะ ก็ข้าจะเอาปัญญาที่ไหนส่งให้มันเรียน เอ็งดูสิ ตอนนี้เศรษฐกิจเป็นยังไง เอ็งกับข้าตกงานมากี่เดือนแล้ว ข้าวสารจะกรอกหม้อแต่ละวันยังแทบไม่มีเลย ให้มันอยู่บ้านไปก่อนกันแล้วกัน ผมจึงเฝ้ามองเพื่อนข้างบ้านเขาแต่งตัวไปโรงเรียนกัน ตื่นเช้ามาก็ต้องไปนั่งที่ท่ารถหน้าสลัม เรียกว่าไม่ได้ไปเรียนก็ขอเห็นชุดนักเรียนที่คนอื่นเขาแต่งก็ยังดี พอสายหน่อยก็เดินเข้าบ้าน เป็นไงไอเดชเห็นเพื่อนตาละห้อยเลยนะ อยากไปโรงเรียนมากสิท่า ครับป้า เฮ้อ อย่าคิดมากเลยว่า เข้ามาใกล้ๆป้าจะให้หนังสือกอไข่ของหลานป้าเอาไปอ่าน จริงหรือครับป้า ไหนล่ะผมอยากได้ ผมดีใจมากที่ป้าขายกล้วยแขกผู้แสนดี บอกว่าจะให้สิ่งที่ผมอยากได้มานานแล้ว หลังจากที่ไปแอบดูของเพื่อนข้างบ้านมาเกือบทุกวัน คราวนี้ผมจะมีหนังสือเรียนเป็นของตัวเองเสียที เมื่อรับมาจากป้าผมก็เดินเปิดดูรูปที่อยู่ในนั้น กอไก่ก็มีรูปไก่ ขอไข่ก็มีรูปไข่ ถึงผมยังไม่เข้าเรียน แต่แม่ก็พอจะมีเวลาสอนให้ผมได้ จึงอ่านเป็นอยู่หลายตัว ผมเดินก้มหน้าดูหนังสือรูปภาพที่อยู่ในมือโดยไม่มองทางแคบๆที่อยู่ตรงหน้า ใครเดินสวนทางมาก็ต้องหลบให้ผมจนกระทั่งผมต้องมาหยุดกึกที่หน้าขาของใครคนหนึ่ง จากระดับสายตาบุคคลท่านนี้เขาใส่ชุดสีเหลืองอาราม เดินไม่มองทางเลยนะไอ้หนู ขอโทษครับหลวงพ่อ ใช่ครับผมไปชนเข้ากับพระภิกษุรูปหนึ่งซึ่งในตอนนั้นผมคิดว่าท่านตัวสูงใหญ่มาก เด็กชายตัวเล็กๆอย่างผมจึงสูงเลยหัวเข่าท่านไปนิดเดียวเอง ท่านเจ้าขานิมนต์ทางนี้ค่ะ เจ้าเดชไปยืนทำไมตรงนั้นขวางทางพระหลบไปหลบไป ไม่เป็นไรหรอกโยมอาตมาชนเขาเอง ไงไอ้หนูมัวก้มดูหนังสืออะไรอยู่ หนังสือกอไก่ครับป้าขายกล้วยแขกให้ผมมา เหรอแล้ววันนี้เป็นวันอังคารไม่ไปโรงเรียนหรือไง ผมไม่ได้เรียนครับพ่อไม่มีเงิน เอ็งนี่พูดจาฉะฉานดีลูกเต้าเหล่าใครและบ้านอยู่ตรงไหนล่ะ เจ้าเดชมันเป็นลูกนายหมีกับนางขุม อยู่ข้างบ้านอีฉันนี่แหละเจ้าข้าหลวงพ่อนั่นไงพ่อกับแม่มันเดินมานั่นแล้ว ผมไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่าวันนั้นคือวันที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของตนเอง หลวงพ่อท่านนั้นเป็นญาติกับยายหอมท่านบวชอยู่ที่วัดแถวอยุธยาและถูกนิมนต์มางานบวชลูกชายยายหอมในสลัมนี้ พ่อกับแม่เดินออกมาพอดีหลวงพ่อท่านจึงเรียกให้เขาไปคุยด้วย เด็กคนนี้ลูกชายโยมทั้งสองหรือใช่ครับหลวงพ่อ เออมันฉลาดดีนะแล้วทำไมไม่ส่งให้ไปเรียนหนังสือล่ะ คือว่าผมไม่มีเงินส่งเสียมันนะครับ เอาอย่างนี้ไหมล่ะหลวงพ่อจะให้ลูกชายของโยมได้เรียนแต่ต้องไปอยู่กับหลวงพ่อที่อยุธยานะโยมจะว่ายังไง พ่อกับแม่น่ะหรือจะไปว่ายังไงก็ดีใจนะสิครับอยู่ๆก็มีพระมุปถัมภ์ค้ำจุนลูกของตน ท่านคงเห็นกับอนาคตของผมด้วยจึงยอมให้ผมไปได้โดยดี ไปอยู่กับหลวงพ่อท่านนะไอเดชจะได้เรียนหนังสือแล้วพ่อกับแม่จะมันไปเยี่ยม ในตอนนั้นผมดีใจมากไม่นึกที่จะอะไรอาวรณ์พ่อแม่เลยเพราะผมเบื่อสภาพบ้านในสลัมหลังนี้เต็มที น้องเล็กๆอีกสองคนก็คอยแย่งอาหารกับผมการที่ได้ไปอยู่สถานที่แปลกใหม่จึงน่าจะเป็นการดี ยังไงที่วัดก็น่าจะสบายมากกว่านี้อย่างน้อยก็มีข้าวกินทุกมื้อ แถมที่นอนยังกว้างขวางอีกด้วยและที่สำคัญอนาคตของผมจะได้เริ่มขึ้นที่นั่น เมื่อผมมาถึงก็เป็นจริงดังที่คิดไว้กุฏิที่หลวงพ่ออยู่เป็นเรือนไม้ทรงไทยใหญ่โตสวยงามมาก ผมยืนตะลึงจังงังตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้พบเห็นที่วัดแห่งนี้ ซึ่งมีกุฏิน้อยใหญ่เรียงรายกันอยู่ริมแม่น้ำถัดออกไปเป็นโบสถ์และศาลาเรือนไทยในขณะที่ผมยืนมองไปรอบๆอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนคนหลายๆคนกล่าวขึ้นพร้อมกันว่า212 224 236 248 250 262เป็นไงเจ้าเดชทำไมยังไม่ขึ้นมาบนกุฏิอีกล่ะมัวทำอะไรอยู่รีบขึ้นมาจัดข้าวของเดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปดูโรงเรียนของเอง จริงหรือครับหลวงพ่อผมจะได้เห็นโรงเรียนแล้ว เออดีใจใหญ่เองนี่มันรักเรียนจริงๆขอให้เป็นอย่างนี้เป็นจนโตกันแล้วกัน ผมได้เข้าเรียนหนังสือในอีก1สัปดาห์ต่อมา โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ในบริเวณวัดนั่นเองมีถึงชั้นป.6 เมื่อผมเรียนจบหลักสูตรแล้วก็ไปต่ออีกโรงเรียนหนึ่ง ผมสอบชิงทุนเรียนได้หลวงพ่อท่านดีใจมากที่ผมมุมานะตั้งใจเรียนจนได้ดี เรียนเก่งแล้วก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะเจ้าเดชนะและพอใจในสิ่งที่เจ้ามีอย่ามักใหญ่ไฟสูงเกินตัวกิเลสมันจะครอบงำเอา มันจะทำให้เจ้าเดือดเนื้อร้อนใจจำไว้ให้ดีล่ะ ครับหลวงพ่อ ผมจำคำที่ท่านสอนไว้เสมอแต่ก็ไม่ตลอดเมื่อผมเริ่มเข้าเรียนวิทยาลัยอาชีวะ เพื่อนเริ่มมามีบทบาทฐานะของเพื่อนทุกคนดีกว่าผมมากมีพ่อแม่ก็ให้ทุกอย่างที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือบางคนก็ขับรถเก๋งเพื่อนผมต่างมีรถเข้ามาโรงเรียนกันทุกคน จะเว้นก็แต่ผมคนเดียว วันนี้จะขอใครกลับวัดด้วยละไอเดชเมื่อไรมึงจะขอหลวงตาซื้อรถเป็นของตัวเองสักทีวะเดือดร้อนคนอื่นอยู่เรื่อยเลย โธ่กูก็แค่ขออาศัยไปลงหน้าวัดพวกมึงทำบ่นไปได้ มึงก็ต้องผ่านกันอยู่แล้ว เท่านั้นนะมันไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์พวกกูนัดเจอกันคนที่มีรถเท่านั้นถึงจะมาได้มึงก็หมดสิทธิ์สนุกสิวะ ผมรู้ว่าเพื่อนผมทุกคนอยากให้ผมซื้อมอเตอร์ไซค์เพื่อเข้าแก๊งขับโฉบเฉี่ยวเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปในแถวนั้น ซึ่งผมก็มีความต้องการอยู่เหมือนกันแต่ติดตรงที่ไม่มีเงิน หลวงพ่อท่านไม่ยอมให้สิ่งฟุ่มเฟือยนี้กับผมแน่ๆครั้นจะไปขอพ่อก็ขาดการติดต่อกันไปนานหลายปีแล้ว ไอเดชถ้าหลวงตาไม่ให้เงินมึงมึงก็ไปขอพ่อแม่มึงสิวะ เขาอยู่กรุงเทพน่าจะมีเงินให้มึงละมั้ง พ่อกับแม่กูไปอยู่ทางใต้หลายปีแล้วไม่ได้ติดต่อกันเลย เงินที่จะใช้จ่ายก็ต้องขอจากหลวงพ่อท่านเดียว จะซื้อมอเตอร์ไซค์คงได้แต่ฝันว่ามันหลายหมื่นบาทเชียวนา ถ้าไม่ให้ก็ขโมยเอาสิวะ ไอ้อำนาจเพื่อนในกลุ่มอีกคนพูดขึ้นมาทำให้ผมตกใจมากตั้งแต่หลวงพ่อท่านรับผมมาเลี้ยงผมไม่เคยทำนิสัยอย่างนั้นกับท่านเลย อยากได้อะไรก็ขอแค่เป็นวงเงินที่จำกัดไม่มากเกินไปและของที่ซื้อต้องมีความจำเป็นจริงๆ กูก็ว่าไอ้อำนาจมันพูดถูกนะโว้ยหลวงตามีเงินมากมายจากการรับซองเวลาที่มีคนนิมนต์ไปที่ต่างๆต้องมีเงินเก็บในกุฏิมากอยู่แล้วมึงก็แอบหยิบมาสักหมื่นสองหมื่นท่านไม่มีทางรู้หรอก เฮ้ยไม่ได้มันเป็นบาปนะโว้ยขโมยเงินพระน่ะ ปะโถไอเดชมึงเกิดยุคไหนกันวะสมัยนี้ใครเขากลัวบาปกันมันไม่มีตัวตนหรอกโว้ยอีกอย่างถ้าหลวงพ่อไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้วเงินที่ท่านเก็บก็ต้องเป็นของมึงอยู่ดีเพราะท่านก็รักมึงเหมือนลูกคิดดูให้ดีกันแล้วกันถ้ามึงไม่อยากมีสมบัติเป็นของตัวเองก็ไม่ต้องทำตามที่กูบอกแล้วก็อีกอย่าง มึงไม่ต้องมาเข้ากลุ่มกับพวกกูแล้วจำไว้ด้วย คำพูดของอำนาจและสมปองทำให้ผมต้องเก็บมานอนคิดทั้งคืน ใช่หลวงพ่อท่านมีเงินเก็บมากมายเพราะท่านบวชมานานผมเคยแอบเห็นท่านเอาซองที่ได้มายัดใส่ไว้ในตู้เล็กๆหัวนอนท่าน พรุ่งนี้เช้าเมื่อหลวงพ่อท่านไปบิณฑบาตผมจะย่องเข้าไปเปิดดู เจ้าเดชตื่นได้แล้วหลวงพ่อจะไปแล้วนะ วันนี้ผมไม่สบายครับหลวงพ่อให้ไอ้โชติไปแทนแล้วกันนะครับ เอางั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นเจ้านอนพักกันแล้วกันอย่าลืมกินข้าวกินยาด้วยล่ะ ความห่วงใยของหลวงพ่อทำให้ผมซาบซึ้งแต่ก็ไม่อาจลบความตั้งใจเดิมไปได้ เมื่อหลวงพ่อจากไปผมก็ได้เปิดตู้เล็กๆใบนั้นดูปรากฏว่ามีซองสีขาวอยู่ในนั้นมากมาย แสดงว่าหลวงพ่อท่านไม่ได้นับจำนวนเงินเอาไว้เลยเพราะไม่ได้แกะซองพวกนั้นเงินยังคงสภาพเดิมเหมือนตอนที่รับมาจากญาติโยม ความคิดในสมองของผมแล่นทันที อย่างนี้ถ้าผมจะเอาเงินในซองนั้นออกมาและเก็บซองเปล่าเข้าไว้ที่เดิมหลวงพ่อไม่มีทางรู้แน่นอน มอเตอร์ไซค์ที่อยากได้มานานก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมผมจัดการตามที่ตัวเองคิดเงินดาว 20,000 บาทอยู่ในมือผม และแล้วทรัพย์สินชิ้นแรกก็เป็นของผม ไอ้ปองกูคงเอารถคันนี้กลับวัดไม่ได้หรอกเดี๋ยวหลวงพ่อจับได้กูฝากไว้ที่บ้านมึงก่อนก็แล้วกันนะเวลาจะขับกูค่อยมาเอา ได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหาแต่ทางที่ดีมึงฝากกุญแจไว้ด้วยนะเผื่อกูจะต้องขยับรถให้มึง ผมรู้ว่าไอ้ปองเพื่อนผมมันต้องแอบเอารถคันใหม่ของผมไปใช้แต่ผมก็ไม่ว่าอะไร คิดว่าเป็นค่าฝากรถก็แล้วกันวันเสาร์วันอาทิตย์พวกผมก็รวมตัวกันขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวตามที่ต่างๆและเลยเข้าไปในกรุงเทพด้วยได้รู้จักเพื่อนของเพื่อนและชักชวนให้ผมเข้ามาทำงานเพื่อหารายได้พิเศษ เทอมนี้พวกนายก็เรียนจบกันแล้วสนใจมาทำงานกับเราไหม งานอะไรวะไอ้แหลม เป็นไกด์พาชาวต่างชาติเที่ยว นายแนะนำสถานที่แถวอยุธยาได้เลยนะที่นั่นมีโบราณสถานมากมายถ้าบริการให้เขาประทับใจได้ทิปดีนะโว้ย โอ้ยข้าคนหนึ่งละไม่สนใจขี้เกียจง้อคนโว้ยอีกอย่างฐานะบ้านข้าก็ดีไม่จำเป็นต้องหาเงินตอนนี้โน่นงานแบบนี้ต้องไอเดชเพราะมันต้องสร้างฐานะของตัวมันเอง ใช่ข้าตกลงจะทำงานกับเองไอ้แหลมเพราะข้าอยากมีหลักประกันให้กับชีวิต ทำงานเสียตั้งแต่ตอนนี้ไม่นานข้าอาจจะได้ซื้อบ้านซื้อรถเก๋งมาขับแทนมอเตอร์ไซคันนี้ ผมลาหลวงพ่อเพื่อมาทำงานท่านก็ไม่ว่าอะไรก่อนเดินทางไปกรุงเทพ ผมจึงนำเอาสมบัติมีค่าชิ้นแรกในชีวิตไปฝากไว้ที่บ้านไอ้ปองเหมือนเดิม ถ้ากลับมาอยุธยาเมื่อไรผมจะมารับมันไปขับเล่น เมื่อฝากทั้งรถและกุญแจไว้กับไอ้ปองแล้วผมก็มุ่งหน้าเข้าเมืองกรุงงานแรกของผมคือพาฝรั่งมาชมกรุงเก่าและไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆหลังจากนั้นก็นำไปยังที่พักจัดแจงเรื่องห้องหับให้กับแขก ความเป็นไกด์ใหม่จึงมีไอ้แหลมเข้ามาประกบเป็นพี่เลี้ยงโดยตลอดเพราะภาษาอังกฤษของมันแข็งแรงกว่าผมไอ้แหลมเป็นคนว่องไวเฉลียวฉลาด ฝรั่งพวกนี้กระเป๋ามันหนักมันมากันทีแลกเงินไทยไว้เป็นฟ่อนๆไอ้เดชมึงมอมเหล้ามันให้เมานะหลังจากนั้นมึงจะได้เงินไปใช้ฟรีๆโดยไม่ต้องเหนื่อย จริงหรือวะต้องทำยังไงล่ะ ไม่ต้องถามเดี๋ยวคืนนี้มึงมากับกูก็จะเห็นเอง ฝรั่งผัวเมียสองคนเมาจนไม่ได้สติไอ้แหลมกับผมช่วยกันประคองปีกเข้าไปยังห้องพักและจับให้เขาได้นอนอย่างสบาย หลังจากนั้นไอ้แหลมก็จัดการล้วงกระเป๋าฝ่ายสามี นี่ไงมึงเห็นไหมไอ้เดชเงินเป็นปึกเลย หมายความว่ามึงจะขโมยเงินเขาเฮ้ยกูไม่เอาด้วยนะ เฮ้ยเพื่อนมึงคิดดูให้ดีนะเว้ยบ้านรถที่มึงอยากได้ถ้าไม่ทำวิธีนี้อีกกี่ปีมึงถึงจะมีล่ะ ได้เงินมาง่ายๆแบบนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อนสะสมไปเรื่อยๆ เอารับเอาไปกูกับมึงแบ่งกันคนละครึ่ง ความจริงผมไม่อยากรับเงินจำนวนนั้นเลยแต่แบงค์พันแบงค์500มันล่อตาล่อใจจริงอย่างที่ไอ้แหลมพูด มีเงินก็เก็บเอาไว้ก่อนรวบรวมเป็นก้อนและไปซื้อสิ่งที่ต้องการ ครั้งแรกผ่านไปฝรั่งสองผัวเมียจับเราไม่ได้เพราะเขาคิดว่าคงลืมไว้ที่ไหนปกติฝรั่งผู้เป็นสามีจะทำเงินหายเป็นประจำผมกับไอ้แหลมจึงโล่งอก มึงเห็นไหมไอ้เดชมันช่างง่ายดายเสียเหลือเกินไม่น่ากลัวมาอย่างที่มึงคิดเลยสักนิด เออ ก็นับว่าครั้งนี้เป็นโชคของเราไป แต่ครั้งหน้าข้าไม่เอาแล้วว่ากลัวชิบหาย กลัวถูกตำรวจจับว่า ตามใจมึงปอดแหกอย่างนี้เมื่อไหร่จะมีเงินใช้อย่างสนุกมือ ค่าห้องค่ากินมึงก็ต้องหารกับกูคนละครึ่งนะเว้ย อีกอย่างไหนจะต้องเสื้อผ้าชุดใหม่ใส่ทำงาน แล้วมึงจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อล่ะวะ เงินเดือนก็ยังไม่ออก กูบอกไว้ก่อนนะเว้ย กูไม่ให้มึงยืมเด็ดขาด ไอ้แหลมพูดถูก ผมมาอยู่กรุงเทพจำเป็นต้องมีค่าใช้จ่ายมากมาย งานครั้งที่สองจึงเริ่มขึ้น เมื่อพาผู้หญิงชาวฮ่องกงสองคนไปเที่ยวภูเก็ต แผนเดิมของผมกับไอ้แหลมก็เป็นเหมือนเมื่อครั้งที่แล้ว แต่คราวนี้ผลพลอยได้คือนอนกับหมวยขาวๆฟรีๆไม่มีใครจับเราได้อีกตามเคย เพราะเจ้าทุกข์ไม่เอาเรื่อง คิดว่าเป็นโจรที่ย่องเข้ามาในห้องเธอ ไม่คิดว่าเป็นสุภาพชนอย่างเราสองคน ผมเริ่มได้ใจกับสิ่งที่ทำครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่มีใครจับได้ เงินทองที่ได้มาผมก็นำไปเที่ยวหรือซื้อสิ่งของที่ต้องการ ผมได้รถเก๋งมือสองสภาพดีมาไว้ใช้คันหนึ่ง จึงลืมมอเตอร์ไซค์คันที่ขโมยเงินหลวงพ่อไปซื้อเสียสนิท มานึกได้อีกทีก็เมื่อได้รับข่าวจากไอ้อำนาจ ไอ้เดชไอ้ปองมันตายแล้วนะโว้ย ฮ่ามันเป็นอะไรตายวะ ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปประสานงากับรถสิบล้อพ่วงตายคาที่เลยว่า และรถคันที่มันขับไปก็เป็นของมึงนั่นแหละ ผมรีบไปดูรถของผมที่กลายเป็นเศษเหล็ก มันเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีค่าเลย กว่าที่ผมจะได้มันมา ผมต้องทำความผิดกับผู้ที่มีพระคุณชุบเลี้ยงดูผมมา หรือว่าบาปกรรมเริ่มตามมาเล่นงานแล้ว หลังจากงานศพของไอ้ปองผ่านไปเพื่อนๆทุกคนต่างก็เมากันทั่วหน้า ผมเองก็ไม่ต่างอะไรกับพวกนั้น ไอเดชมึงเมาขนาดนี้จะขับรถกลับกรุงเทพไหวหรือวะทำไมไม่นอนค้างที่วัดกับหลวงตาสักคืนล่ะ ไม่ได้หรอกโว้ย พรุ่งนี้เช้ามืดก็ต้องพาลูกทัวร์ไปหัวหิน กลัวไปไม่ทันว่า อย่างนั้นกูนั่งไปเป็นเพื่อนมึงเองจะได้ชวนมึงคุย ไม่หลับในเวลาขับรถ เออ ก็ดีสิวะอำนาจ มึงนี่เป็นเพื่อนที่กูรักจริงๆ พรุ่งนี้กูจะพามึงไปเที่ยวหัวหินด้วย ผมขับรถออกมาจากร้านเหล้าเพื่อมุ่งหน้าสู่ถนนใหญ่ ระหว่างนั้นต้องผ่านวัดที่ผมเคยอยู่ สายตาผมหันมองไปที่กุฏิหลวงพ่อ ในตอนนั้นหัวใจผมเต้นแรงมาก ทำให้ไม่สามารถที่จะขับรถต่อไปได้ ต้องชะลอและมาจอดสนิทตรงปากทางเข้าวัด หยุดรถทำไมวะไอเดช กูคิดถึงหลวงพ่อว่า คิดถึงมึงก็เข้าไปหาท่านเสียวะเสือกมาจอดรถมองดูทำไม ผมไม่อาจทำตามที่อำนาจบอกได้เพราะไม่กล้าสู้หน้าหลวงพ่อคำสั่งสอนของท่านผมไม่เคยจดจำมีหนำซ้ำยังทำความผิดอย่างบาปมหันต์ ก่อบาปเอาไว้กับท่านและคนอื่นอีกหลายคนเพียงแค่ผมอยากมีเงินทองและทรัพย์สินเป็นของตัวเองสิ่งเดียวที่ผมกระทำได้ในตอนนี้คือยกมือขึ้นพนมและกล่าวคำขอโทษ หลวงพ่อผมขอโทษผมสำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองก่อ จากนั้นก็มุ่งหน้าขับรถมาด้วยความเร็วสูง ไอ้อำนาจที่บอกแต่แรกว่าจะนั่งมาเป็นเพื่อนคุยกับผมตอนนี้มันหลับปุ๋ยไปแล้ว ผมจึงต้องขับรถแบบเงียบๆและใจลอยคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยวินาทีนั้นผมไม่รู้เลยว่ามีรถอีกคันสวนมา กว่าจะรู้เสียงโครมก็ดังสนั่น เหตุการณ์ในครั้งนั้นผมต้องเสียเพื่อนไปอีกคนไอ้อำนาจตายคาที่ส่วนผมเจ็บสาหัส เมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้วผมไม่สามารถเดินได้หลวงพ่อท่านรับผมมาดูแลที่วัดท่านซื้อรถเข็นให้ผมนั่งและบอกว่า นี่ไงทรัพย์สินชิ้นแรกที่เจ้าได้มาโดยชอบธรรม ครับถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้หาเงินมาซื้อเองแต่หลวงพ่อท่านให้ผมด้วยความเต็มใจ ไม่เหมือนรถสองคันแรกของผมที่ได้มาด้วยการก่อบาปมันได้กลายเป็นเศษเหล็กที่ไม่มีค่าไปแล้ว ปัจจุบันทรัพย์สินที่มีค่าคงทนถาวรของผมก็คือวีลแชร์สำหรับคนพิการที่ผมทั้งรักและหวงจนไม่สามารถห่างจากมันไปได้ เพราะถ้าไม่มีมันผมก็เป็นคนพิการที่ต้องนั่งอยู่กับที่ขยับกายไปไหนไม่ได้เลย รถคันนี้จึงเป็นรถคู่กายของผมไปจนวันตาย